ซึ่งก็มีแคนดิเดตอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับที่สมาคมได้คัดสรรไว้นะครับมีทั้งโค้ชเกาหลีใต้โค้ชญี่ปุ่นนะครับต่างชาติอื่นๆก็มีเข้ามานะครับ ข่าวพัวพันกับราชบุรีแล้วนะครับทางธนวัฒน์เองก็ยังพร้อมที่จะรับข้อเสนอกับทีมอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะไทยลีกหรือว่าต่างประเทศก็ได้ทั้งหมดนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความไหวของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยนะคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้จัดประชุมสภากรรมการครั้งที่เก้านะครับประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองนะฮะ ก็มีหลากหลายประเด็นนะครับ ในการประชุมครั้งนี้นะครับเอาเป็นว่าผมคัดประเด็นเน้นๆมาเล่าแล้วกันนะครับ เอาเป็นเรื่องของช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีโค้ชนะฮะ ซึ่งมีทัวร์นาเมนต์รออยู่ปีหน้านะครับเป็นรายการสำคัญในประวัติศาสตร์เลยนะครับนั่นก็คือ ซีเกมนั่นเอง <laughs> พูดแล้วเหมือนประชดยังไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เป็นซีเกม สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับสำคัญก็คือเราเป็นเจ้าภาพด้วยไงนะฮะเป็นเป็นสิ่งที่คือเอาเป็นว่าต้องใช้สถานเดียวนะฮะว่าง่ายๆนั่นเองนะครับในการที่เราเป็นเจ้าภาพแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยมันต้องเหรียญทองเท่านั้นนะฮะ โดยหลังประชุมเสร็จเนี่ยทางเดอะตุ๊กปิยพงศ์นะครับก็ได้ออกมาแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนนะฮะ โดยมีประเด็นเรื่องของชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับประเด็นแรกเรื่องของการจัดฟุตบอลลีก ยู ยี่สิบสาม นะครับก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะจัดแข่งขันในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมนั่นเองนะครับ โดยจะจัดแข่งขันกันทุกสัปดาห์นะครับในวันพุธนะฮะซึ่งตอนนี้มีเก้าสโมสรร่วมการแข่งขันนะครับจะเตะแบบเย่าเยือนนะครับซึ่งทางสมาคมแล้วก็ฝ่ายเทคนิคก็จะส่งทีมสเกาต์ไปดูทุกเกมนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกนักกีฬานะครับเพื่อไว้เล่นซีเกมในปีหน้านั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องโค้ชของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยทางเดอะตุ๊กได้บอกว่ากำลังคัดเลือกแล้วก็พิจารณากันอยู่นะครับ ซึ่งก็มีแคนดิเดตอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับที่สมาคมได้คัดสรรไว้นะครับมีทั้งโค้ชเกาหลีใต้โค้ชญี่ปุ่นนะครับต่างชาติอื่นๆก็มีเข้ามานะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมีรายชื่ออย่างอิชิอิก็อาจจะควบคุมสองชุดเลยนะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับ แล้วก็โค้ชคนไทยที่มีความสามารถแล้วก็อยู่ในสายตานะครับแน่นอนว่าก็ มีชื่ออยู่หลายคนนะครับอาทิโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย นะฮะโค้ชโย่งวรุศรีมัคคะนะครับหรือว่าโค้ชเตี้ยสะสมภพประเสริฐนะครับ หรือว่าคนจบโปรเลเซนอื่นๆก็อยู่ใน list เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะต้อง หาโค้ชก่อนอย่างแรกนะครับแล้วก็ค่อยหานักเตะนะฮะเพื่อที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับรวมทีมกันนะครับเพราะว่ามันมีทัวร์นาเมนต์อย่างซีเกมรออยู่ปีหน้านั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่านะครับทางสมาคมจะเลือกใครเข้ามาเป็นกุนซือหรือไม่งั้นเนี่ยอาจจะเล่นของง่ายก็คือให้อิชิอิคุมสองชุดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับไปต่อกันที่ตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับในช่วงเวลานี้ที่เราต้องจับตามองในดีลของกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนั่นเองนะครับ ที่ผมทำคลิปไปก่อนอันนี้เนี่ยบอกว่าจะไปซบราชบุรีแน่นอนแล้วปรากฏว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันทางการออกมาเลยนะครับแหมมันก็เริ่มแปลกๆซะแล้วนะงานนี้นะฮะ ล่าสุดมีการยืนยันออกมานะครับเอเย่นของเจ้ากันนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้ทางบริหารทีมราชบุรีนะฮะพิจารณานะฮะ ตอนตัวตอนนี้เจ้ากันนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวประมาณสักเดือนละ สามแสน บาทนะครับแต่ว่าก็ยังติดเงื่อนไข บางอย่างอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถปิดดีลกันได้นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับทางเสฟฟุกนะครับคุณธนวัฒน์เองนะครับประธานสโมสรก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะครับว่าทีมเนี่ยยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับเจ้ากันเลยนะครับนอกจากจะมี ข่าวพัวพันกับราชบุรีแล้วนะครับทางธนวัฒน์เองก็ยังพร้อมที่จะรับข้อเสนอกับทีมอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะไทยลีกหรือว่าต่างประเทศก็ได้ทั้งหมดนะฮะ อ่ะก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าจะยังไงสำหรับดีลนี้นะครับก็ว่าแล้วนะครับทำไมยังไม่เซ็นกันสักทีนะครับเพราะว่าดูข้อเสนออื่นๆด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของข้อเสนอส่วนตัวกับราชบุรีก็ยังไม่ลงตัวนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าแฟนๆของราชบุรีก็รอลุ้นดูแล้วกันสำหรับดีลของธนวัฒน์นะครับงานนี้อาจจะลุ้นระทึกกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังปิดดีลไม่ลงกันนะในเรื่องตรงนี้นะครับอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ